โอเคนะผมก็สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Omini X ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะผมอัพ stat นะครับผมว่าอันไหนอัพ อันไหนอัพแล้วดี อันไหนไม่จำเป็นต้องอัพนะฮะอ่ะโอเค แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ระบบการฟาร์มดันที่มีปัญหานะผมในเมื่อวันที่แล้วที่ผ่านมานะผมหลายคนก็เจอปัญหา bug ใช่ไหมตอนนี้หาย bug แล้วนะฮะเราก็ไปลงดันกันได้แบบปกติแล้วนะครับอ่ะ โอเคนะก็ไปลองลงกันดูนะตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อจาก Omini X Beta ธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็น Omini X Remake Beta 5 นะฮะ ก็ลองมาดูว่าอะไรมันดีขึ้นบ้างนะครับผมตอนนี้ที่ผมเจอก็คือดันใน bug เอ้ย bug ในดัน <laughs> ดันใน bug แล้วผมมาเริ่ม bug แล้วนะครับ bug ในดันเนี่ยหายไปแล้วอย่างเช่นการแปลงร่างไม่ได้นะครับโอเค เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะ โอเค มาวันนี้ประเด็นของเราคืออัพ stat นะครับ เรามาดูกันที่ stat ก่อนก่อนอื่นเลยกดตัว M ขึ้นมา หรือใครเล่นในมือถือก็กดเนี่ยรูปเขียวๆตรงนี้นะครับผมอาจจะมีปุ่มก็ได้นะ กดตัว M ขึ้นมาอ่ะผมจะอธิบายทุก stat เลยนะครับผมอันไหนอัพอันไหนควรอัพอันไหนไม่ควรอัพนะครับ แล้วก็สิ่งอันไหนที่ผมรู้แล้วก็ไม่รู้นะ โอเค เรามาเริ่มอันแรกครับ breath นะครับคือลมหายใจนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอัพแล้วมันได้อะไรนะฮะใครรู้ก็บอกได้นะมันอาจจะแบบเป็นฟังก์ชันลับที่แบบเพิ่มระยะเวลา Omnitrix หรือเปล่า แต่ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นลมหายใจคือ ไม่ควรอัพนะครับไอ้ส่วนบนเนี่ยสามอันนี้ไม่ควรอัพเลยนะครับ อันนี้อันแรกก็ breath นะครับผมลมหายใจอะไรไม่รู้อะของเขานะ intelligent นะครับผม intelligent เนี่ยคือสติปัญญา ไม่รู้ว่าอัพแล้วได้อะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะอัพแล้วได้แบบ mastery เพิ่มเร็วขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็ proprioception นะครับ ตัวนี้คือการรับรู้อากัปกิริยาอะไรของเขา <laughs> เอาไปแปลแล้วมันแบบอะไรการรับรู้อากัปกิริยาเหมือนแบบปฏิกิริยาเหรอ ของศัตรูเหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่3อันเนี้ยไม่ควรอัพนะครับ อ่ะเรามาดู stat 4 stat ข้างล่าง อันนี้สมควรอัพนะครับผม ที่ผมจะเน้นไปเลยเนี่ย คือจะเน้นไปที่ strength กับ energy นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่ามันทำงานยังไงนะครับ ตัว stat ตรงข้างล่างนี่นะอ่ะเรามาดู stat ที่ไม่ต้องเน้นมากนะผมแต่ก็อัพได้ก็ดี speed นะครับ speed เนี่ยจะเป็นการอัพความเร็วของเรา ซึ่งมันก็ขึ้นน้อยนะ อันนี้เป็นสมมุติความเร็วเรา 10เนี่ยอัพไป1เนี่ยอาจจะเป็นขึ้นมา 0.01 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้อยๆมากน้อยจริงๆนะครับ ตัว resistance ก็เป็นเลือดนะครับผมแล้วผมอัพเลือดปุ๊บ อ่ะเนี่ยผมเลือดผมเพิ่มนะ เพิ่มมา1นะครับ ก็คืออัพ1ก็เพิ่ม1อัพ2เพิ่ม2นะใช่ไหม ใช่นะครับผม อ่ะก็คือน้อยน้อยเหมือนกัน แต่ว่าที่เน้นเลยนะครับผมก็คือตัว strength กับ energy ตัว strength เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้เรา สมมติว่าเราตี3ใช่ไหมครับผมตี1ตีธรรมดาอ่ะ ตีธรรมดา ปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับผม damage คนอื่นเนี่ยจะเป็น 2 ตอนนี้ผมเอามา 42 stat damage ผม 3 นะ ซึ่งมันเหมือนจะบวก 0.042 หรือเปล่าหรือตามนี้เลยนะผมถ้าอัพไป 100 อาจจะบวกมา 1 damage นะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ที่ผมให้อัพจริงๆเนี่ยคือ Energy Energy เนี่ยไม่ใช่ระยะเวลาของ Omnitrix นะครับ เป็น Energy ตรงนี้ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ Energy ตรงนี้เนี่ยมันคือหลอดที่เอาไว้ใช้ skill ของเอเลี่ยนนะครับ ก็แนะนำให้อัพเลยอันนี้ หรืออัพ strength ก็ได้นะครับ2 stat นี้ที่ผมแนะนำนะสำหรับผมนะ ถ้าเป็นผมเล่นเนี่ยผมจะอัพแค่2 stat นี้นะผมที่มันสำคัญจริงๆนะครับตัว Energy คือเวลาเราแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเนี่ย นะครับตัวเอเลี่ยนเนี่ยจะมี skill ใช่ไหมตัว skill เนี่ยใช้ Energy ทุกอันเลยนะครับปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นเรากด X ไป Energy แล้วก็จะลดมาครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราอัพ Energy เนี่ยนะครับผมตัว Energy เนี่ยจะ Recovery เร็วขึ้นนะครับหรือเพิ่มจำนวน Max Energy ผมก็ไม่แน่ใจ ก็ลองไปสังเกตกันดูนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับผม stat ที่ควรอัพมีแค่2 stat นี้ นอกนั้นไม่จำเป็น หรือถ้าใครเพื่อนๆรู้ว่า stat ไหนมันคือแบบมันคือส่วนลับของอะไรนะครับผมบวกแล้วได้อะไรดีๆเนี่ยก็มาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นะฮะ ส่วน stat ที่ผมแนะนำก็มีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสอนอัพ stat แล้วก็ bug ที่เขาแก้มาก็ลงดันได้แล้วนะครับเพื่อนๆไปลงดันกันได้นะ ค่อนข้างระบบค่อนข้างดีขึ้นนะ ดีนะผมที่เขามีการอัปเดตในการแก้ bug นะครับ ก็เราก็รอติดตามกันต่อไป ส่วนคลิปนี้มีเท่านี้จ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้า